สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาถึงวันอาทิตย์นะครับ วันแห่งการดูแลรักษารถนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ดูแลรักษารถตั้งต้นนะครับ ก็คือล้างรถให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างรถเสร็จแล้วก็เช็ดธรรมดานะ ผมก็เช็ดแห้งธรรมดาเนี่ยแหละล้างธรรมดาน้ำล้างธรรมดาเนี่ยนะครับ น้ำยาก็ สาม เอ็ม ธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่คราวเนี้ยเราจะได้แว็กมาตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Owen-c Titan Owen-c เนี่ยครับอ่า synthetic ตัวนี้เป็น synthetic เป็นสังเคราะห์นะของ Nano Wax นะครับ เออ ผมก็ลองเพราะว่าผมได้มาจากน้องเขาให้มาอันหนึ่ง เออ เราก็อยากลองว่ายี่ห้อนี้เป็นไง ถามว่าราคาเป็นไงก็ราคาก็แรงพอสมควรนะครับ ก็ดูตามราคาเอานะครับ ก็พอสมควรราคา แต่ซื้อในเว็บไซต์จะถูกกว่านิดนึงนะครับ ซื้อในออนไลน์ แต่ก่อนอื่นนะวิธีการทำนะ ผมก็ต้องใช้ตัว เอ่อ ดีสุดนะคือใช้ดินน้ำมัน ตัวนี้เป็นตัว ทำอะไรอ่า เป็นตัวนี่เป็นตัว clean ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ต้องฉีดไอ้นี่ clean ปุ๊บแล้วก็ลูบดินน้ำมัน นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวดินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกลับไปนี่เมื่อกี้เรากดซูมไปเผลอนี่ นี่คือน้ำเอ่อ detailer ครับ detail นะครับ ผมก็ใช้ตัวน้ำมันน้ำมันก็ สาม เอ็ม ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็ ถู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 นะครับสักสองรอบแล้วก็ลงแว็ก แต่เนื่องจากว่าวันนี้เราไม่มีเวลาผมมาที่เขาใหญ่เนี่ยบรรยากาศของเอ่อสามหกศูนย์ก็ยามว่างเราก็มานั่ง ทำเล็กๆน้อยๆยามเช้าก่อนเราไปข้างนอกเราก็ล้างรถก่อน แล้วก็ใช้เคลือบแว็กแต่ผมแค่ทำแค่ฝากระโปรงรถนะ เพราะว่าเนื่องจากไม่ไหวจริงๆรถทั้งคันนี่ต้องใช้เวลาหืดพอสมควรนะ เอาแค่ฝาเราอยากลองของเฉยๆว่าเฮ้ยเจ้านี้มันดีอย่างไรกันอ้านะเขาให้เคลือบมาครบทุกอย่างนะเราแกะมาดูว่าเขาให้อะไรมามั่งเนาะ เราก็ดูเนี่ยธรรมดาเนี่ยรถผมจะลื่นอยู่แล้วนะพวกนี้รถลื่นเงาวับเลยนะครับ ปกติเป็นมาตรฐานอยู่แล้วสำหรับคนรักรถนะเราจะมาดูว่าในแพ็กเกจที่เขาให้มามีอะไรมั่งในกล่องผมก็จะแกะให้ดูนะ นี่ผมไม่ได้แกะนะเนี่ยแกะเลยตรงๆแหละอ่ะ นี่เขาบอกมีโค้ดสามชั้นนะเป็นนาโนรุ่นใหม่ผมก็ไม่ลองเพราะปกติเนี่ย ผมจะเป็นเอ่อ พิมพ์นิยมชอบเป็น Wolfgang อ่านะ Wolfgang นะครับ Wolfgang แล้วก็เป็นใช้ของพวกเอ่อตระกูล สาม เอ็ม นะครับ เพราะว่าราคาประหยัดอ่า ครับในคราวนี้เราจะวางผมจะวางข้างล่างพับหนึ่งก่อนนะเออนี่นะอ่ะก็ ในกระปุกเนี่ยเขาให้อะไรมามั่งก็เดี๋ยวเราแกะดูนิดหนึ่งนี่เปิดมาปุ๊บ นี่เฮ้ยเขาบอกว่าได้ร้อยยี่สิบวันนะนี่คือแพ็กเกจเต็มๆเขานะเราให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงผมไม่ได้เสนอขายไม่ได้เสนออะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรารีวิวให้ฟังว่าเฮ้ยใช้ยี่ห้อนี้เป็นไงกันบ้างนะเพราะว่าเราอยู่ กับการล้างรถแว็กเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่านะ ใช้เกือบทุกผลิตภัณฑ์ครับที่ใช้แต่ว่ามันจะมีตัวที่ชอบตัวที่รักและตัวที่อะไรเราก็เลือกกันมาแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะที่เอาจะมาลองนะครับเพราะปกติผมแนะนำนิดนึงนะผมจะเป็นสาย Wolfgang นะอ่านะครับแล้วก็ใช้แซลมอนซิลมอนซิลมอนของแพงเลยเออนะ ซิลมอนในการเคลือบรถครับใช้มือเคลือบนะครับเพราะว่าแว็กที่ราคาแพงมาก ต้องใช้มือเดี๋ยวผม วันนี้ไม่ได้มีตัวช่วยไม่มีใครมาช่วยนะผมก็มือเดียวเนี่ยนะทำกันเองเนี่ยนะอ่ะ ในนี้เฮ้ยเขาให้อะไรมามั่งแกะมา นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวผมเอานี่กันฝารถเป็นรอย ทำนารถผมก็ลื่นอยู่แล้วเนี่ยแบบลื่นปื๊ดเขาให้มามั่งนี่เหมาะสำหรับสีขาวนะ คือมันจะมีสองสีนะ สีขาวกับสีดำนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมดูรีวิวหลายคนละรีวิวหลายอย่างละ ใช้สีขาวนี่เขาบอกจะเงากว่านะ คือกระปุกสีขาวเนี่ยเขาใช้รถสีเงาเงานะ แต่ว่ารถผมสีดำนะเขาใช้กระปุกดำแต่ผมไม่ใช้งั้น ผมก็เปลี่ยนมั่งเพราะว่าดูจากรีวิวหลายๆท่านละท่านเขาแนะนำมา แล้วนี้เขาให้มั่งเขาให้มาผ้าผืนหนึ่งเนาะเอาไว้เช็ดแว็กนะเราก็มีของเราส่วนตัวอยู่แล้ว แต่เคลือบแว็กเนี่ยผมก็เดี๋ยวดูนี่เขาให้อะไรมามั่งเนาะผมขอดูนิดนึงขออนุญาตแกะนะกดแป๊บนึงนะอ๋อเราเปิดฝามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นี่เคลือบมันก็เงานะลื่นๆเนาะนะแล้วก็เขาให้ไอตัว ไอฟองน้ำมาด้วย แต่ว่าเราจะมีฟองน้ำเจ้าเก่าของเราที่เราใช้งานมานานมาก ๆแล้วอยู่นู่น ถามว่ากลิ่นหอมหรือเปล่าผมก็ กลิ่นหอมนะ กลิ่น synthetic อะหอมคล้ายๆกับ คล้ายๆของอะไรเนี่ย คุ้นๆนะกลิ่นนี้คุ้นๆเนาะผมอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวผมนึกได้ผมนึกชื่อของแว็กได้ ผมก็จะบอกแล้วกันว่ากลิ่นอะไรนะแต่คราวเนี้ยผมก็จะใช้ detailing detailing วิธี detailing นะก็คือฉีดธรรมดานี่แหละฉีดธรรมดานะ แต่ว่าเราจะผมจะทำแค่นิดเดียวนะเพราะบางทีผมไม่มีเวลาจริงนะผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฉีดพอพองามพอมีน้ำอ่านะครับแล้วก็ ใช้ดินน้ำมันเนี่ยแหละเออดินน้ำมันเนี่ยลูบไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะเพราะว่าดินน้ำมันเราต้องเนี่ยเราใช้กันโบราณกันแล้วดูสิเห็นไหม เนี่ย ตัวนี้น่าเป็นของ สาม เอ็ม นะนะเราก็ต้องฉีดดินน้ำมันให้ชุ่มก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ มือเดียว ทำกันเองเนี่ยวะอ่ะมือเดียวฉีดให้ชุ่มก่อนนะเออ แล้วก็วิธีขูดนะครับ ก็ขูดแบบนี้ครับ ขูดไปทิศทางเดียวกันครับ ไม่ต้องกลัวดินน้ำมันตกนะครับ คือน้ำมันมันต้องมีให้พอนะ ถ้าไม่พอนะมันจะฝืด เออ มันจะฝืดนะเขาเรียกฝืดแล้วไอตัว คราบมันจะติดเลยนะผมแนะนำว่าไม่ต้องกลัวเปลือง detailing นะครับ เพราะยิ่งทำปุ๊บยิ่งสะอาด เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งทำกับฝั่งไม่ทำแล้วกันเนาะ วิธีทำครับก็คือแบบเนี้ยสองฝั่ง นี่เขาเรียกว่าวิธีลูบดินน้ำมันนะ เนี่ย อ่าล้างรถเขาเออร้านอู่รถเขาจะรู้ดีว่าลูบดินมันเป็นไงนี่ เนี่ยมันจะมีพวกติดติดให้ดูแล้วนะมันจะมีพวกอะไรติดติดมาเต็มไปหมดเลย นี่เขาเรียกว่าลูบดินน้ำมัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ต้องฉีด ให้เยอะๆนะครับ เพราะถ้าไม่เยอะไม่พอนะ งานเข้าผมบอกงานเข้าแล้วกัน เออนะ งานเข้าแน่นอนนะแล้วก็รูปนี้เพราะว่า แต่วันนี้ผมไม่ทำอะไรมากนะทำแค่ครึ่งนี้แล้วกันพอว่า เพราะว่าอะไรแล้วว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำสีรถละปีใหม่นี้ ทั้งคันผมเลยไม่ค่อยดูแลกันมากละใช้ ใช้หน้าเนี่ยนะแม่รูปนี้มันจะติดไหมเนี่ยมันจะพื้นมันจะสะอาดมากเลยนะแล้วสั่งรูปเสร็จนะเราก็จะเช็ดเช็ด ใช้ธรรมดาผ้าธรรมดานี้เช็ดเนี่ยนะนะ เช็ดแห้งปุ๊บเดี๋ยวผมให้ดูว่า วิธีการว่าทำไมของตัว ใช้ detailing ต้องใช้ดินน้ำมันลูบเห็นไหม ผมใช้ดูวิธีการจับนะมันจะลื่นมากมันจะไม่ติดมือแต่ฝั่งนี้จะสักๆเห็นไหมอ่าเห็นไหม ดูนี่คือสักๆแต่แบบนี้นะลื่นปื๊ดเลยเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าลูบดินน้ำมันแล้วจริงๆแล้วในการหลักการที่ดีที่ถูกต้องนะครับคือต้องลูบดินน้ำมันเสมอทุกครั้งเลยนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าน้ำมันไม่พอเนี่ย มันจะเป็นอาการแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ติด ก็ต้องเช็ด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 ให้มันสะอาดลูบดินน้ำมันก่อนอ่าเห็นไหม ไม่ยากนะครับลูบดินน้ำมันครับไม่ต้องกลัวรถพังนะครับเพราะว่าสีพวกเนี้ยสีมันแข็งอยู่แล้วแต่ไหนๆผมทำแล้วลูบทั้งแผ่นเลยดีกว่าเนาะเออเนาะ ไหนผมทำแล้วแหละนะเราวิธีการลูบดินน้ำมันเขาเรียกแบ่งเป็นส่วนแบ่งเป็น section ในการทำนะก็ section หนึ่งทีนิดทีนิดไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า น้ำมันจะหมดก่อนไอตัว detailing มันจะแห้งก่อน แต่ผมใช้ detailing ตัวแพงนะตัวนี้แพงมากนะไม่ ยู เอส เอ นะครับ ของแท้นำเข้ามา ยู เอส เอ นะครับสมัยก่อนเรานำเข้าเข้ามากันอยู่เนาะ นี่ นี่ลูบน้ำมันแค่นี้เสร็จแล้วครับลูบไปสองฝั่ง เนี่ย นี่ผมฉีดให้ชุ่มเลยนะเพราะว่า เวลาให้ชุ่มนะมันจะลื่นแล้วมันจะติดมันจะง่ายกว่า นี่คือวิธีการทำนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นเนี่ยแบบเนี้ย เสร็จเสร็จละอันนี้คือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมทำต่อฝั่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดูว่าความลื่นปื๊ด พอแล้วนะของแพงเนี่ยเนี่ย โอ โอ พี นี่แพงนะครับสั่งมาจาก อเมริกาครับเป็นของสมัยก่อนที่ผมสั่งมาเยอะแล้วผม สั่งที่เป็นโกดัง นะแล้วก็มันก็ยังเหลือแล้วใช้ได้นานพอสมควรเลยแล้วก็ลื่นปื๊ดลื่นหัวแตกมันเป็นน้ำยาเช็ดเครื่องบินครับผมบอกว่าสังเกตไหมครับนี่ คือ โอ โอ พี ครับน้ำยาเป็นน้ำยาเช็ดเครื่องบินเช็ดเรือครับเงาวับเลย บางทีผมไม่ทำอะไรมากล้างรถก็เช็ดแค่นี้จบเลย เช็ดก็ลื่นปื๊ดแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ลื่นปื๊ดเลยดู เนี่ยถ้าสมมติผมไม่ใส่นะมันจะฝืดๆเห็นไหมอ่ะนี่แหละแต่เดี๋ยวผมก็เอาน้ำไปพวกเนี้ยลงมาตรงนี้แทนมันก็จบละมือ พอได้อยู่พอได้อยู่ เปลือง โอ โอ พี ของแพง ของแพงจริงนะราคาสูง นี่เห็นไหมเนี่ยที่ผมบอกผมจะทำสีรถเพราะอะไรรถผมเป็นรูอยู่เนี่ย จะทำสีฝากระโปรงทั้งคันเลยรอบคันนะผมก็เลยไม่ทำอะไรมากเท่าไหร่ ไม่ดูแลอะไรมากเราใช้อย่างเดียวใช้วิ่งทางวัดทุกวันนะครับวิ่งยิ่งยาวเลยครับ ยิงยาวเลยครับคันนี้ก็อยู่กับผมมาประมาณเกือบสิบปีนะ ก็วิ่งไป ยังไม่ถึงสองแสนเลย แต่วิ่งยาว ไกลจริงๆครับวิ่งส่งงานส่งของอ่ะวิ่งเสร็จเราก็เช็ดแห้งแบบนี้แหละอ่ะ ดูความลื่นของเขานะผมจะบอกว่า มันจะลื่นปื๊ดเลย นี่ ลื่นปื๊ดเลยเห็นไหมเงาวับเลย นี่แค่ลงดินน้ำมันนะ ลงง่ายๆครับก้อนหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเป็นของ สาม เอ็ม นะครับส่วน detailing ที่คุณใช้อะไม่ต้องอะไรมากก็ได้ครับซื้อแบบประหยัดแบบตัวถูกเลยก็ได้ตัวแบบธรรมดาก็พอเพราะมันแค่ลูบดินน้ำมันนะ นะซื้อเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ลื่นแล้วแหละ เดี๋ยวเช็ดเงาเงานิดนึงเพราะว่ามีคราบนิดนึง อ่าผมจะลงแว็กให้ดูละลงเคลือบ เดี๋ยวผมกลับด้านจริงๆอะต้องใช้นี่เพราะผมเก็บเป็นผ้าเช็คแว็กนะเนี่ย เอาไปแอบใช้แล้วแหละไม่เป็นไร แต่ถามว่าเงาหรือเปล่า นี่คือฝากระโปรงด้านหน้า ลื่นปื๊ดจับเลยไหม เนี่ยจับลื่นปื๊ดเลยไม่มีสะดุดมือนี่เขาเรียกว่ารูปแบ็กนะเรียบร้อยแล้ว เนี่ยรูปดินน้ำมันเนี่ยรถ เราจะทำให้สวยกว่ารถใหม่อ่านะเราดูแลรักษารถกันนะแล้วคราวนี้ผมก็จะเปิด แว็กมาละวิธีวนครับคือวนก้นหอยเราใช้วิธีไอ้นี้นะ แล้วก็ปาดลงเข้าไปข้างในไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับกระปุกไม่เท่าไหร่อ่า ค่าแรงค่าเวลาเราแพงกว่าเยอะนะ ผมก็จะแบบนี้แหละนะแล้วก็วนเป็นก้นหอย เนี่ยจริงๆอ่ะมันถามว่ามันจะใช้เยอะหรือใช้น้อยหรือเปล่าผมตอบว่าใช้แค่นิดเดียวเองนะ แต่ไอ้นี้มันเป็นอ่านี่เห็นไหม แค่เนี้ยแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันขึ้นค่าแป๊บหนึ่งนะ ก็จะเสร็จละถามว่าจะลงกี่รอบนะปกติผมจะลงสามรอบ สามรอบคือสามครั้ง วันละคือ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมร้อยแห้งแล้วก็เช็ดแล้วก็ร้อยแห้งแล้วก็เช็ดให้มันเสร็จเข้าที่นะ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งใช่ไหมแค่นี้ก็เสร็จละ ไม่ยากนะครับอย่างที่คิดจะใช้เครื่อง ดี ไอ ตัว ดี วาย ก็ไอตัวของไอตัว ดี เอ ก็ได้นะแต่ว่าเนื่องจากมันเปลือง ของมันแพงเนี่ยผมก็มาแว็กไฟหน้าได้นะ กันฝาครอบไฟหน้าดีกัน ยู วี กันอะไรได้ต่างๆนะเห็นไหม เนี่ยมันสารพัดประโยชน์เนาะ เนี่ยเรารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นละ เนี่ยผมหนาเกินไปตรงนี้เขาเรียกว่าหนาเกินไป หนาเกินไปแล้วผมก็ลูบออก มันต้องไม่หนามากเออเราเก็บแว็กไว้ เนี่ยแบบนี้ขึ้นคราบละเขาเรียกขึ้นขึ้นขึ้นละ เช็ดได้ละนี่คือเสร็จแล้วหนึ่งรอบแบบนี้ขึ้นได้ละเนี่ย มันจะขึ้นคราบขาวๆสังเกตไหมจะมีสีขาวๆเนี่ย เราก็ผ้าเช็ดแว็กนะผ้าผืนนี้ได้ไม่เป็นไร เช็ดเนี่ยคือเสร็จละเห็นไหม เช็ดง่ายนะยี่ห้อนี้ใช้ได้เลย คือไม่ไม่ไม่เหมือนบางยี่ห้อแบบโอ้โหเห็นไหมเนี่ย โดนคราบชัดเจนเลยเห็นไหมมันฝังแบบเนี้ยดูดิ ผมก็เอาตัวนี้มาลูบเห็นไหมเออเห็นไหมดูสิ กลายเป็นของใหม่เลย เดี๋ยวมันไม่เท่ากันสีไม่เท่ากันอายเขา นี่เห็นไหมเราก็ลูบแบบนี้ไหม ของใหม่เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยว่าระหว่าง coating กับไม่ coating นะเราก็เช็ดเช็ดแค่เนี่ยครับแล้วก็เสร็จแล้ว ถาม ว่าใช้เวลานานขนาดไหนผมบอกว่า ประมาณไม่เกินห้านาทีก็เสร็จแต่เพียงแต่ว่าทั้งคันผมไม่ไหว วันนี้เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกนะ ก็ยามว่างเราก็ทำกันนะครับเพราะว่าดูแลรักษารถกันเองเนี่ยเห็นไหม ถามตอบว่าดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าความคุ้มค่าของเขานะเป็นยังไง เดี๋ยวดูความสวยของเขา แต่เห็นเขานิยมว่าอึดถึกทนนะตรงนี้ อึดถึกทนดีนะอ่าเห็นไหม เออเห็นไหมเฮ้ยสีได้ละได้ละ ได้ละ อ่ะ นี่คือ finish หลังจากใช้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึง อ่ะ ดูความเงาของเขา นี่คือลง กับไอแผ่นนี้คือไม่ลง อ่ะ สังเกตสีไหม นี่คือลง นี่คือไม่ลงนะ มุมใกล้ๆเคียงกัน สีไม่เหมือนกันเห็นไหมก็ถามว่าลื่นหรือเปล่าเนี่ย ผมป๊าดลื่นเลย คือลื่นมาก นี่คือรอบแรกนะ เราก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมทิ้งเวลาสักสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงรอบสองรอบสามละ ก็ถามว่าวันนี้เรารีวิวของตัว Owen-c นะ ถามว่าการใช้งานคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าซื้อในออนไลน์ก็จะคุ้มกว่า เพราะในออนไลน์พันกว่าบาทนะ แต่ถ้าซื้อผ่านแบบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาว่าราคาพันกว่าบาทได้ราคากระปุกใหญ่ๆนี้ใช้ได้ทั้งปีนะ ก็ถือว่าคุ้ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมยังแนะนำว่าต้องให้ลูบดินน้ำมันก่อนเสมอทุกครั้งนะครับ เวลาลงเพราะไม่งั้นฉะนั้นมันจะไม่เงาสุดๆแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ เพราะว่ามันจะมีเศษอะไรติดๆอยู่นิดนึงนะครับ ไอ้กล่องนี้ผมก็ใช้มาประมาณสามปีนะ มันใช้ได้อยู่เลยนะ เราก็ใช้ Pro Detailing ของ โอ โอ พี นะเขาเรียก โอ โอ เนี่ย โอ พี ที นะครับ แล้วตัวนี้ใช้เป็น โอ พี ผมเรียกว่า โอ พี นะ ตัว C นะนะ แล้วก็ถามว่าเงาหรือเปล่า ผมว่าเงาวับเลย แล้วก็ถือว่าสวยงามมาก แผ่นนี้จริงๆทั้งคันนี้ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำจริงๆ ผมก็เลยประมาณได้แค่นี้นะครับ ก็นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ ดูความเงาปื๊ดนะกัน ผมจะไม่บรรยายแล้วดูความเงาอ่ะนี่คือความธรรมดาใช้กล้องธรรมดาถ่ายนะ ไม่ใช่กล้องแบบ iPhone หรือกล้องแบบอะไรครับ นี่กล้องกล้อง Samsung รุ่น เอ็ม สามสิบเอ็ด เอ่อ เครื่องประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ สมัยก่อนนะ ก็ดูสิ ดูความเงา นี่คือเคลือบ อันนี้คือไม่ ดูสองสีนี่เห็นไหม สีเดียวกันเห็นไหม คนละเฉดกันเลยนะ ถามว่าเคลือบดีเปล่าเราต้องบอกว่าดีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า ความชอบส่วนบุคคลว่าชอบยี่ห้ออะไรเป็นไง คือส่วนตัวผมผมใช้แบบไหนก็ได้ขอให้เคลือบมันก็พอแล้วมันก็เงา เพราะว่ามันกันขี้นกได้พอนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ